สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตอนนี้เวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่อยากทดลองเทรดสามารถเปิดบัญชีตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับมีทั้งลิงก์สมัครและลิงก์สอนวิธีการเปิดบัญชีด้วยนะครับส่วนใครที่สมัครแล้วนะครับจะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับแล้วทางเราจะมีคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับใครสนใจก็เชิญสมัครได้เลยครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็จะมาทบทวนก่อนที่เราจะเปิดออเดอร์เนี่ยเราจะดูอะไรบ้างนะครับ ก็ผมจะเอาชุดนี้นะครับเป็นชุดตัวอย่างนะครับเป็นคือเทรนของเขาคือชัดเจนว่าเป็น uptrend นะครับเพราะว่ามีราคาเพราะว่าราคาแท่งเทียนมีการขึ้นพักทะลุใช่ไหมครับ ทีนี้การพิจารณาเข้าออเดอร์ของเราก็คือใน time frame day เนี่ยเราดูเทรนให้ออกก่อนนะฮะ พยายามเอาเทรนให้มันชัดเจนนะครับที่มันมีการขึ้นพักทะลุอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะแล้ว อันดับหนึ่งก็คือดูเทรนใช่ไหมครับอันดับสองเราจะใช้คำสั่งเส้นแนวนอนนะครับเพื่อที่จะมาตีจุด hedging ไว้นะฮะ ก็คือจุดนี้นะฮะ นี่คือจุด hedging ที่เราตีไว้นะฮะ แล้ว แล้วทีเนี้ย พอเราได้จุด hedging แล้วรู้ว่าเทรนเป็นยังไงแล้วใช่ไหมครับต่อไปเราก็จะเข้าไปดูในหนึ่งชั่วโมงนะฮะ เพื่อที่จะหาจุดเข้าในหนึ่งชั่วโมงนะฮะ เราจะพิจารณาเข้าออเดอร์ของเราก็ต่อเมื่อเราจะหา อาร์ เอส ไอ ก่อนให้ อาร์ เอส ไอ ทะลุนะครับเป็นหนึ่ง ต่อไปก็คือดู pattern ราคากลับตัวให้มีการ ขึ้นพักทะลุแบบนี้นะฮะ ต่อไปเราจะรอราคา ช่วงที่ราคามันเทลงมา แบบนี้ หลุด low ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ time frame ย่อยก็คือในหนึ่งชั่วโมงหลุด low ในหนึ่งชั่วโมงก็คือจะไม่มีความหมาย เพราะว่าใน สิบ day มันเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับแล้วเราตั้งจุด hedging ไว้เส้นนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะเล่นกับความเสี่ยงก็คือสมมติว่าเราเข้าเลย เราเห็นขึ้นพักทะลุนะครับแล้วมันร่วงลงมาแรงๆแบบนี้เราอาจจะเข้าได้จุดนี้นะฮะ buy นะฮะ พอ buy เสร็จราคา ทำ low ใหม่ นะฮะเราก็จะขาดทุนช่วงนี้ไป แต่ทีเนี้ย สมมติว่าเราเข้าตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณวันที่สิบสามนะฮะ เราก็ถือมาสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะฮะถึงวันที่สิบแปด พอเราเข้าจุดนี้ใช่ไหมครับนี่คือจุดที่เราเข้าราคาเขาร่วงลงมาแรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับเราเข้าตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะเพราะว่าเราเห็น pattern ราคากลับตัวละ แต่ว่าเราไม่รอมันเบรกสองรอบ เราใจร้อนเราเข้าเลยใช่ไหมฮะพอเข้าเสร็จราคา โดนตบลงมากี่จุดครับเนี่ยจากจุดนี้มาถึงนี้ ประมาณหนึ่งร้อยกว่าจุดใช่ไหมครับก็จะขาดทุนถ้าออกหนึ่งล็อตก็จะขาดทุนประมาณ สามพัน กว่าบาทเห็นไหมครับ แล้วพอมาถึงโซนเนี้ย ราคาเขามีการขึ้นพักทะลุอีกรอบ แค่ทะลุรอบแรกเนี่ยก็คือ จากจุดนี้มาถึงนี่เนี่ย เราก็ได้ทุนแล้วนะฮะ เราเราก็ดูตาม อาร์ เอส ไอ นี้ก็ได้เหมือนกันว่าเราจะทำกำไรณจุดไหนนะฮะ ถ้าเรารออีกรอบเข้าเบรกอีกรอบเป็นชุดที่สองฟึบเราจะได้ปิดโซนนี้นะฮะ แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นมาถึงแท่งเขียวแท่งนี้ก็ขึ้นมาแตะ กำลังจะ overbought ละ เห็นไหมครับเราก็ปิดทำกำไรไปเราก็จะได้ไม้ buy ตัวนี้ไปนะฮะแล้วก็แต่ว่าเราก็จะถืออยู่หลายวันอยู่ ก็สมมติว่าเราเข้าวันที่สิบสองใช่ไหมครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็น่าจะออกได้คืนสิบแปดนะฮะนี่คือการหา จังหวะเข้าในหนึ่งชั่วโมงนะฮะ เพราะฉะนั้นทำไมผมถึงบอกว่าการเทรดโดยวิธี hedging เนี่ยเราต้อง ใจเย็นแล้วก็ฝึก ฝึกทำตัวอย่างฝึกดูตัวอย่างแบบนี้บ่อยๆนะฮะฝึกทำคาดการณ์ แต่ก่อนผมก็สงสัยอาจารย์ออฟว่าทำไม อาจารย์ออฟไม่บอกเลยว่าให้ผมเข้าจุดไหน แต่อาจารย์จะให้ผมฝึกดูแล้วก็อัดคลิปส่งอาจารย์ทุกวันทุกวัน จนกว่าผมจะมองออก แล้วทีนี้พอจังหวะตัดสินใจจริงๆเนี่ยอาจารย์ออฟบอกผมว่า ผมสอนให้เป็นผู้นำไม่ได้สอนให้เป็นผู้ตามคำนี้มันแทงใจผมมากเลย นะฮะ เพราะว่าออเดอร์มันอยู่ในมือเราเราจะกดหรือไม่กดมันขึ้นอยู่กับเรานะฮะ ส่วนที่ทางช่อง Money Hero ช่วยได้ก็คือเราจะมาปรับ mindset ปรับ ทัศนคติในการ ลงทุนในการเข้าออเดอร์ให้มันไปในแนวทางที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นทำไมผมถึงย้ำว่าไม่อยากให้สวนเทรนนะครับเพราะว่าเราเป็นรายย่อย ทำยังไงเราถึงจะได้ตังค์ การที่จะได้ตังค์ก็คือเราต้องดูเทรนให้ออกว่าเทรนหลักเขาเป็นอะไรแล้วเราเกาะไปกับเขานะฮะ ก็อยากจะฝากย้ำนะครับก็อย่าเพิ่งเพิ่งท้อกันเพราะว่าถ้าเราทำได้เนี่ยก็คือ ยังไงเราก็โตไปข้างหน้าแน่นอนครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ